ฮัลโหล สบายดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมากินข้าวข้างนอกนะคะ <laughs> ก็มาที่นี่เลยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นร้านดังประจำจังหวัดนี้เลยนะคะ ก็มีโอกาสได้มากินร้านนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็นี่เลยสามีเลี้ยงต้มยำกุ้งนะคะ ของโปรดนั่นเอง บอกเลยเนาะ ต้มยำกุ้งของเมืองไทยวันนี้แซ่บอีหลีเนาะ ร้านนี้ก็คือแซ่บ แซ่บนะคะทุกคน คือแบบเพิ่งจะเคยมากินครั้งแรก แต่ก็รสชาติแบบโอเคเลยค่ะทุกคน กินแบบอื้อหือเข้าเบิดไปหลายจานเลยค่ะ เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา น่าจะได้ประมาณหนึ่งกิโลเลยล่ะค่ะ
ไอรินหันมาสิ
อืม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของทางร้านเพิ่นนะคะ ทุกคน เพิ่นจัดร้านแบบโอ้โหสวยสดงดงามขนาดเลย แต่นี้มันเป็นช่วงเที่ยงเนาะทุกคนก็จะบ่ค่อยคนบ่หลายปานใดเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบกลางคืนแบบยามค่ำๆเนี่ยเนาะ ก็จะคนหลายเนาะ อืม นี่น้องไอรินก็กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเลาะหาเซลฟี่นะคะทุกคน นี่มีทั้งภาษาลาว ภาษาไทย ภาษาจีน มีเยอะแยะเลยไว้ให้แบบคนมาเซลฟี่ แล้วก็มีห้องร้องเพลงคาราโอเกะก็มีนะคะทุกคน คือแบบร้านนี้ก็เลยแบบว่าเป็นร้านดังประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้เนาะ อืม นี่ น้องไอรินก็เดินชมแบบสวยๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีแบบที่ให้เดินแบบเยอะแยะเลย แต่ว่ามันก็บ่ค่อยร้อนปานใดนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบมีลมเย็นๆนิดนึงไอ้จั่งซี้เนาะ เออ ส่วนเราก็บ่ค่อยได้ออกมากินข้าวข้างนอกพอปานใดนะคะ ก็โดนๆทีเนาะจึงค่อยออกมาได้กินข้าวข้างนอกแบบนี้เนาะ เพราะว่าบ่ค่อยว่างนั่นเองเนาะ อยู่บ้านก็จะแบบกินอีหยังก็กินไปเนาะ แต่ก็นานๆทีนะคะ ได้ออกมากินข้างนอก แต่ก็ได้กินอยู่เนาะ พวกต้มยำกุ้งอย่างนี้เจ้าเราก็ซื้อกลับเข้าไปกินในบ้านเนาะ นี่ก็สาวน้อยของเราอยากลงไปย่างกับพี่สาวนะ เออ เห็นพี่สาวเพิ่นย่างเล่นเพิ่นก็อยากลงไปย่าง ปานว่าเพิ่นย่างเป็นแล้วเนาะ เออ นี่สาวน้อยกินข้าวแล้วก็บ่ยอมเมือนะคะ น้องไอรินนั่งซิงซาสบายใจเฉย เออ แม่ชวนเมือก็บ่เมือ กินข้าวบ่เบิดค่ะน้องสาว <laughs> น้องสาวไอริน กินข้าวบ่เบิดต้องได้เอากลับบ้านนะคะ
มันไม่เห็นพ่อ มันดำ
เพราะว่าข้าวผัดจานใหญ่แฮง ก็เลยแบบกินบ่เบิดนั่นเองเนาะ เออ ไออุ่นก็นี่เลยมองนี่นะคะ ก็เจ้ามีแบบของเล่นเด็กน้อยนำนะคะทุกคน น้องไอรินนี่คือแบบมักขนาดบ่อยากเมือเลย อยากเล่นสไลเดอร์ เออ สไลเดอร์ก็มีแบบอันนึงนะคะ มีม้าโยกพร้อม เออ ที่นั่งนี่คือแบบหลายที่ขนาดนะทุกคน ให้เราแบบเลือกนั่งได้เลยตามสบาย ก็มีไอติมนำ มีเค้กพร้อม แล้วก็มีอาหารหลากหลายมากมายเลย ก็สำหรับมื้อนี้ก็ต้องแบบขอบคุณคุณสามีที่แบบพามาเลี้ยงนะคะ ก็แบบเออ <laughs> ก็นานๆทีเนาะได้ออกมากินข้าวข้างนอก จริงๆก็เฮาก็ซื้อไปกินอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบ่ค่อยได้ออกมานั่งข้างนอก เพราะว่ามันยากเนาะ <laughs> เป็นแบบแม่ลูกอ่อนเนาะ ก็แบบยากลูกก็จะกินแล้วก็จะอีหยังเนาะ ก็จะบ่ค่อยสะดวกออกไปกินข้างนอกปานใด ก็เลยแบบเออซื้อมากินในบ้านอย่างจั่งซี้เนาะ ก็นานๆทีได้ออกมากินข้างนอกเนาะเออแต่ก็บ่มีเวลาถ่ายวิดีโอมาฝากทุกคนเลยค่ะทุกคน จริงๆอะอยากถ่ายวิดีโอขั้นแน่เลย อยากถ่ายวิดีโอแบบมาฝากทุกคนเนาะ ถึงแม้ว่าจะแบบมีคนเบิ่งหน่อยหรือว่ามีคนเบิ่งหลายก็อยากถ่ายวิดีโอมาฝากพี่น้องนั่นแหละ เออ นี่เนาะน้องไอรินก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับคลิปนี้ก้อยก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อจ้า